ครับก็ขอสวัสดี FC ที่รักทุกท่านที่ติดตามรับชมกับ เจสสี้ YouTube Channel นะครับ วันนี้ก็ ผมก็จะมาบอกบุญกันล่วงหน้านะครับ ก็คือว่าช่วงเดือนเนี้ย28 พฤศจิกายนนะครับ ก็เป็นวันเกิดของผมนะครับ ผมก็ซึ่งก็อยากจะทำอะไรให้ เป็นสิริมงคลให้กับตัวเองบ้างนะครับ ก็คือผมจะมาบอกบุญกับ FC ทุกๆท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ก็ท่านใดไม่สะดวกนะครับ ก็สามารถโอนได้ที่หมายเลขบัญชีด้านล่างเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้เนาะด้านล่าง ครับก็ ขอเชิญร่วม สมทบทุนในการทำบุญ เลี้ยง ของว่างเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของผมเองนะครับ ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ก็คือ ผมก็ขออนุญาตมาบอกบุญกับ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมกับ เจสสี้ YouTube Channel ครับก็คือที่ผมอยากทำก็คือว่า เนื่องจากว่าผมเองก็ไม่มีโอกาสได้ทำมาหลายปีแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมก็จบจาก โรงเรียนนั้นมาปีกว่าแล้ว นะครับ จบมัธยม3อายุมากกว่าเพื่อนด้วย แก่กว่าเพื่อนนิดนึง20 ปีเอง <laughs> ปกติม.3 จะอายุ15 16 ใช่ไหมแต่อันนี้เป็นการศึกษาพิเศษนะครับ ก็คือ20 ปี เพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นเด็กดื้อหัวแข็งนิดนึง แต่ว่าตอนนี้คือ ผมออกจากโรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยาแล้ว ก็คืออยากจะทำอะไรให้เกิดประโยชน์ให้กับตัวเองบ้าง ซึ่งก็ตอนเนี้ย ผมได้คุยกับ พี่ๆสปอนเซอร์แล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆคนแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ว่าวันและเวลาที่สะดวกให้กับ พี่สปอนเซอร์ที่จะพาผมไปโรงเรียน ตอนนี้ผมอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ FC ทุกท่านที่รัก ก็คือว่า ผมจะ ไม่เรียกร้องเป็นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดเบอร์โทรศัพท์กับหมายเลขบัญชีเอาไว้ที่ด้านล่างกันแล้วกัน สิ่งที่ผมอยากทำก็คืออยากทำบุญย้อนหลังวันเกิด คือช่วงก่อนปีใหม่หรือว่าหลังปีใหม่ยังให้คำตอบไม่ได้ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลงใน YouTube อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ ฝากมาบอกบุญกับ FC ทุกๆท่านนะครับ โดยเฉพาะ ผมติดตามเยอะแยะเลย FC แม่ตุ๋มนะครับ พี่โยจัง แล้วก็ช่องร้องเองแต่งเองจ้าอะไรทำนองเนี้ยนะครับ ก็ อีกหลายๆช่องที่ผมยังไม่ได้เอ่ยเป็นพันกว่าช่องละมั้งที่ติดตามก็ ผมขออนุญาตมาบอกบุญทุกๆท่านนะครับ สิ่งที่ผมอยากทำก็คือร่วมด้วยช่วยกันช่วงนี้คนละไม้คนละมือนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ ท่านใดที่มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคได้นะครับ ตามหมายเลขบัญชีด้านล่าง เดี๋ยวผมจะปักหมุดพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ของผมไว้นะครับผมก็ ผมอยากจะบอกบุญให้กับ FC ทุกท่านนะครับ สิ่งใดที่คิดหวังปรารถนานะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าในด้านการงานกิจการการเงินขอให้รุ่งเรือง นะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ กิจการงานใดที่กำลังประกอบกิจอยู่ ก็ขอให้สำเร็จรุ่งเรืองก้าวหน้าไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ ตอนนี้ คือในความคิดของผมก็คือแบบคิดถึงน้องๆคิดถึงเพื่อนๆพี่ๆที่โรงเรียนนะครับ ถึงน้องๆเพื่อนๆอาจจะอยู่น้อยคนแต่ สิ่งที่ผมอยากทำและมีใจรักที่จะทำนั่นก็คือการทำบุญ เพื่อความสุขให้กับ สังคมเพื่อนๆตาบอดแล้วก็สังคมเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกร่วมประเทศนะครับ ผมมาบอกบุญ กับ FC ทุกๆท่านแล้ววันนี้นะครับ1 บาท1น้ำใจ1ความดีมอบให้แด่ น้องๆนักเรียนโรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยานะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ จะเรียกว่า ยังไงเป็นคนที่ชอบทำบุญแต่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำถึงมีก็แบบต้องรอช่วงจังหวะเผลออะไรเงี้ยไม่ใช่แบบรอบกัดอะไรเงี้ยไม่ใช่นะก็คือ ผมชอบทำบุญแบบ ลับๆหลังๆเงี้ยลับหลังอ่ะเอ้ย นิดๆหน่อยๆทำเหอะทำเหอะผมไม่ชอบแบบว่า คือต่อหน้าคนหมู่มากเอ้ยกูใหญ่กูบอสอะไรเงี้ยผมไม่ชอบไม่ต้อง คือผมอยากทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ให้กับสังคมนะครับก็คือ ร่วมกันบริจาคเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อเป็นการสมทบทุนเลี้ยงอาหารว่างน้ำดื่มน้ำหวานเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครูบาอาจารย์ของผมที่ผมเคารพ และนับถือนะครับก็ ในวันและเวลาเดี๋ยวผมจะระบุอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านใดที่ฝากติดตามอยู่ตอนนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์บอกบุญกันไปเรื่อยๆต่อๆกันด้วยนะครับเดี๋ยวหมายเลขบัญชีผมจะปักไว้เงินทุกบาททุกสตางค์ผมไม่เอาไปใช้ผมจะแบ่งแยกไว้เป็นสัดส่วนส่วนหนึ่งเป็นค่าเดินทางของผม ส่วนหนึ่ง จะเป็นค่า อาหารน้ำดื่มทั้งหมดผมจะคุยกับพี่ๆสปอนเซอร์อีกทีหนึ่งแล้วก็ คุยกับ ชาวต่างชาติผู้ใจดีอีกท่านด้วยนะครับก็ โอเค Thank you Mr. Joe from America ผมพูดได้แค่นี้นะครับก็ นี่เป็นสปอนเซอร์ที่ใจดีมากเขาเลี้ยงผมมาตั้งแต่ผมเด็กๆอายุ 7-8 ขวบตอนนี้ผม21ละจะ21ในวันที่28ที่จะถึงนี่แหละ วันนี้ก็เลยมาบอกบุญล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับก็ ท่านใดที่อยากร่วมบุญนะครับอยากทำบุญก็ตามหมายเลขบัญชีและเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างโทรมาสอบถามผมได้นะครับ ผมจะปักหมุดเบอร์โทรศัพท์และบัญชีเอาไว้ด้านล่าง ขอบคุณสำหรับผู้ใจดีทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณล่วงหน้าอนุโมทนาสาธุ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันไว้เยอะๆนะครับขอบคุณและสวัสดีครับผม